ขอกราบนอบน้อมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พ่อครูสมณะโพธิลักษณ์หมู่สมณะทุกรูปครับ นะเจริญธรรมญาติโยมผู้ใฝ่ในธรรมทุกคน อืม เมื่อกี้พูดถึง การประพฤติปฏิบัติธรรมนะของพวกเรานะ ว่า มันมีลำดับมีขั้นมีตอนยังไงนะ อ่าซึ่งพวกเราพยายามรักษาประเพณีวัฒนธรรมเอาไว้เนี่ย กิจวัตร กิจวัตรเนี่ยเป็นเป็นหลักเลยนะเป็นอันดับหนึ่งนะ กิจวัตร นะ ก็มีทำวัด ทำวัดเช้ามีฟังเทศน์ก่อนฉันแล้วก็มีรายการภาคเย็นอีกไหม เนี่ยหลักๆหลักๆเนี่ยก็จะมีสามรายการเนี่ยนะ เป็นกิจวัตรของพวกเรานะ อ่า ซึ่งอโศก อยู่มาได้แข็งแรงแล้วเราเองแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยอยู่มาได้แข็งแรงก็เพราะว่าเรา เราทำกิจวัตรอย่างเงี้ยเป็นวิถีชีวิตของเรา นะอ่า อย่างคนข้างนอกนี่เขาก็จะใช้วิธีการแค่กราบพระก่อนนอนอย่างเงี้ยนะ นะสวดมนต์ไหว้พระข้างนอกเขาทำกิจวัตรของเขาอะนะ สวดมนต์ไหว้พระแต่ของเราเนี่ย ของเราเนี่ยกิจวัตรของเราในการที่จะดึงจิตดึงวิญญาณของเราไว้กับศาสนาเนี่ย นั่นก็คือการทำวัดเช้า การฟังเทศน์ก่อนฉัน เนี่ย นะเป็นกิจวัตร อ่า ดีไม่ดีนะตอนเช้าพวกเราก็ทำบุญใส่บาตร แต่ของพวกเราเนี่ยพัฒนาไปไกลแล้วนะ วิธีการใส่บาตรของเราใช่ไหม เข้าครัวเลยใช่ไหม ทำครัวเลยเป็นการใส่บาตรแบบ สุดยอดเลยนะ ไม่ใส่เฉพาะสมณะไม่ใส่เฉพาะพระเท่านั้นนะใส่บาตรทุกคนในวัดเลยนะ ในบวรเลยเนี่ยโอ้ทุกคนที่ได้มากินมา ทานอาหารของเราอะนะก็ถือว่าเราได้ใส่บาตรทุกคนน่ะ นะงั้นเนื้อหาสาระของคำว่าใส่บาตรเนี่ย อันนี้พวกเราไปไกลแล้วนะไม่ใช่แค่รูปธรรมเอาทัพพีตักข้าวแล้วใส่บาตรเท่านั้นนะ พวกเราไปไกลเลยนะ แล้วก็ไม่ได้ทำบุญตักบาตรใส่เฉพาะบาตรอันนี้ พวกเรา ใส่บาตรพระ นะจริงๆเนี่ย ก็แค่เป็นสัญลักษณ์นะเป็นสัญลักษณ์ที่จะส่งต่อไปให้ลูกหลาน นะเนี่ย แต่สาระจริงๆแล้วเนี่ยพวกเราเข้าทำครัว พวกนี้ทำครัว หรือส่วนประกอบในการทำครัวมันก็จะมีบริวารมันอีกใช่ไหม จะต้องมีพืชผักนะใครจะปลูกพืชปลูกผักอะไรพวกนี้นะ อ่ามันก็จะมีองค์ประกอบของมันคนเก็บผักก็ตาม คนปอกเห็ดเด็ดผักก็ตามพวกนี้เป็นองค์ประกอบ พวกนี้คือการ ใส่บาตร นะ อ่า แล้วใส่ได้แบบ แบบสังฆทานเลยนะ ทุกคนได้อยู่ได้กินเลยนะทุกคนได้อยู่ได้กินได้มาต่อชีวิตในแต่ละวันแต่ละวันแต่ละวันของพวกเราอะ คือเนื้อหาสาระ นะ แต่ถ้าทำแบบสัญลักษณ์ได้ด้วยมันก็จะดีนะ ถ้าถึงขั้นทำแบบเป็นสัญลักษณ์ เหมือนพวก เด็กๆสามนิ้วเขาทำ เขาประท้วงเขาทำอะไรเนี่ยเขาทำเป็นแบบสัญลักษณ์ของเขาอะประท้วงการเมืองพวกนี้นะ ของเราแบบสัญลักษณ์ก็เราก็เข้าใจได้แบบสัญลักษณ์แบบสมมุติของโลกโลกที่เขา ที่เขาสื่อสารเข้าใจกันได้ นะเพราะฉะนั้น เราก็ทำสัญลักษณ์การทำวัดเช้า ให้เห็น การฟังเทศน์ก่อนฉันมาขึ้นศาลาฟังเทศน์ก่อนฉันเนี่ยนี่คือ นี่คือสาระนี่คือ ตัว หลักๆนะ หลักๆกว้างๆนะถ้าเป็นสมัยก่อนจะมีทำวัดเย็นด้วยนะ สมัยก่อนสมัยอยู่ทันทีอโศกเนี่ยจะมีทำวัดเย็นด้วย เนี่ยคือกิจวัตรพวกนี้คือกิจวัตรของเรา อันไหนที่เราควรจะทำประจำประจำเสมอเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ย มันจะทำวิญญาณเราเนี่ย ให้มีที่ยึดที่เกาะ ใช่ไหมอ่าสมมติอย่างมาทำวัดเช้าตอนเช้าเนี่ยเราก็จะ ได้สวดมนต์ แล้วเนื้อหาการสวดมนต์คือการ รำลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ มีเนื้อหายังไงพระพุทธมีเนื้อหายังไงพระธรรมมีเนื้อหายังไงพระสงฆ์มีเนื้อหายังไงพวกนี้ การสวดการพูดออกมาด้วยเนี่ย นะ ไม่ใช่แค่เอาตัวมานะ ใจน้อมไปน้อมไปแล้วพระจียังพูดออกมาอีก วิญญาณเราก็จะ เป็นสมาธิอยู่กับบทสวดมนต์ วิญญาณเราก็อยู่กับสาระเราทำทุกวันทุกวันพวกนี้ นะ สวดมนต์ เสร็จแล้วก็ฟังสาระเพิ่มเติมเข้าไปในแต่ละวันแต่ละวันแต่ละวัน ย้ำคิดย้ำเตือนพวกเราเป็นการเรียนภาคปริยัติ เนี่ย การทำการฟังธรรมก่อนฉันเหมือนกันเอาตัวมา แต่ถ้าเราอยู่ที่ไหนก็ตามแล้วเราฟังเทศน์ อันเนี้ย ความสมความสมความมีส่วนร่วมเนี่ยมันไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ถ้าเอาตัวมาศาลาเนี่ยเราเห็นเพื่อนฝูงเราเห็นธรรมะเห็นบรรยากาศรอบศาลา วิญญาณเนี่ยมันได้เต็มร้อย นะ แต่ถ้าเราไม่เอาตัวมาจะฟังที่อยู่ที่ไหนๆมุมไหนก็ตามนะ มันไม่มีส่วนร่วมในกายกรรม มันจะไม่สมบูรณ์เหมือน ความได้เนี่ยมันจะได้ไม่เต็มหรอก ได้ ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าก็ไม่รู้ นะ ทำงานไปทำนู่นทำนี่ไปหูก็ฟังไปแต่วิญญาณของ การนั่งตัวตรง การวิญญาณ น้อมรับฟังวิญญาณพิจารณาไต่ตองใช้ธรรมวิจัยของเรา ฟังไปด้วยองค์ประกอบต่างๆเหล่านี้ นะ มันถึงจะเสริมหนุนให้คำว่ากิจวัตรนี่สมบูรณ์ แม้กิจวัตรจะไม่สมบูรณ์หรอก เนี่ยสมัยก่อนก็ สันติอโศกก็มีทำวัดเย็นทำวัดเย็นนี่ก็จะใช้ฝึก นั่งเจโตสมถะฝึกสมถะ สวดมนต์สวดมนต์แล้วก็ ฝึกนั่ง ดูลมหายใจ คือฝึกหยุดเราฟุ้งซ่านไปกับการงานเยอะๆเราหยุดมันได้ไหม บางคนหยุดไม่ได้เลยนะ พอนั่งปุ๊บนี่โอ้โหไปแล้วคิดถึงแล้วไอ้ แต่ก่อนนะตอนมาอยู่ชมรเนี่ยจะคิดถึงแล้วว่า นั่ง เจโตสมถะไปก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าตื่นมากี่โมงเดี๋ยวจะต้องไปเตรียมนั่นเดี๋ยวจะต้องไปเตรียมนี่ <laughs> ใช่ไหมยายต่อยแต่ก่อนอยู่มลสอ่ะ เป็นแม่ครัวก็จะคิดถึงพวกนี้อาตมาเป็น คนขับรถ ต้องไปจ่ายตลาดตั้งแต่หกทุ่มตีหนึ่งตีสองเนี่ยออกจากวัดเนี่ย ขับรถไปจ่ายตลาดเนี่ยนะ อ่า มันก็ต้องคิดแหละ
คิดวางแผน
วางแผนไว้ จะไปทำอะไร เขาให้นั่งสมาธิเขาให้นั่งเจโตสมถะเอาใจฝึกจิตให้หยุดไม่ให้มันฟุ้ง อ่าไม่ให้ฟุ้งไปเรื่องอื่น นะอ่า แต่พอนั่งปุ๊บพอจิตสงบปุ๊บร่างกายนิ่งปุ๊บ อ่าละสมองคิดไปแล้วจิตใจเราไปแล้วสังขารไปแล้วนะ อย่างเงี้ยนะจะต้องไปเบิกเงินไว้เท่านี้นะแล้วเราจะต้องซื้อของอันนี้ซื้อของอันนี้ซื้อของอันนี้ นะ อ่าแต่มาไปตลาดนี่เขาแบกเข่งนะ เข่งไปใส่ผลไม้ เข่งหลายๆเข่งซ้อนกันเลยแบกไปเลยแล้วเอาไปลงไว้ร้านนี้เข่งหนึ่ง ร้านเข่งหนึ่งร้านนี้เข่งหนึ่งอาตมาเป็นคนขับรถด้วยแล้วก็ซื้อจ่ายตลาดผลไม้ด้วยไง อ่าพวกนี้นะส้มวันละกิโล ผลไม้นั่นผลไม้นี่วันละกิโลซื้อไปให้ คนขาย คนขายคือใคร หลวงพ่อดินทองคือพ่อค้าขาย <laughs> ธรรมะคือคนคือคนจ่าย จ่ายใส่รถมาหลวงพ่อดินทองเป็นเป็นคนขายนะ เนี่ยเนี่ย แล้วก็ทำคือไอ้นี้คือ สิ่งที่เราทำเป็นกิจกรรมพวกนี้เป็นกิจกรรมการได้เคลื่อนกายออกไปนี่คือกิจกรรม แต่การมาฝึก เนื้อหาสาระแล้วก็ทำทุกวันทุกวันทุกวันแบบเราทำอยู่เนี่ย อันนี้คือกิจวัตร แล้วกิจวัตรเนี่ยเป็นเบอร์หนึ่งนะบอกให้นะ กิจวัตรเป็นเบอร์หนึ่ง จะฝึกให้เราทำให้ได้ประจำประจำทำประจำเป็นกิจวัตรคือ วัตละนี่สิ่งที่เราทำ เสมอเสมอเป็น วิญญาณของเรา เป็นนิสัยของเรา เป็นจริตของเรา นะแต่กิจกรรมเนี่ยมันจะหลากหลายถ้าเป็นกิจกรรมเนี่ย นะอย่างเช่นพวกเราโฮมแฮงวันนั้นพวกเรา ไปช่วยตรงนั้นช่วยทำกิจกรรมเงี้ยร้านค้าก็ดีไปช่วยขายของไปช่วยแพ็คของไปช่วยทำความสะอาดไปช่วยนั่นช่วยนี่คือกิจกรรม คือกิจกรรม เป็นเป็นจ็อบเป็นจ็อบเป็นจ็อบไปหลากหลายหมุนเวียนเป็นกันไปเนี่ยเป็นกิจกรรม ส่วนกิจการเนี่ย จะเริ่มแล้วร้านค้าแปรรูปที่จะอันนี้คือกิจการแล้ว นะ อ่า เป็นเบอร์สามนะกิจกรรมนี่เป็นเบอร์สามความสำคัญของเราเบอร์หนึ่งคือกิจวัตร กิจวัตรเนี่ยจะเป็นเสาหลักเป็นเสาเข็มให้กับเราเลยนะบอกให้นะ อ่ากิจวัตรเนี่ย อ่า เพราะถ้าใครผิวเผิน ไปทำแก่กิจกรรม อ่าไปทำแต่กิจการ อันนี้ รอดยาก ตีลังกาลงจากวัดดีลังกาลงออกจากหมู่กลุ่มไปเยอะแยะไปหมดแล้วอาตมาอยู่มาเห็น เห็นทั้งนั้นเลยนะ อ่า คนที่เน้นกิจกรรมคนที่เน้นกิจการเนี่ยคือ มันไม่เป็นไปตามลำดับ ถ้าจะให้เป็นไปตามลำดับเนี่ยกิจวัตรนี่จะต้องมาอันดับหนึ่ง สู้กิจวัตรให้เป็นปกติ นิสัย พอเราเก่งขึ้นเก่งขึ้นควบคุมใจเราได้มากขึ้น การควบคุมจิตใจว่ากิจวัตรมันต้องบังคับให้ตัวเองมาแต่มาตอนไหน มาตอนเช้าหน่อย บังคับเธอให้ตัวเองตื่นแหกขี้ตาขึ้นมาแล้วก็โอ้ง่วงก็ง่วงทำไมถึงง่วงแล้วก็หาเหตุอย่างเงี้ย เล่นไปทีละอย่าง ถ้าเราเล่นหลายอย่างพร้อมกันอินทรีย์พละเราไม่ถึงล้มเหลวหมดอ่ะ มันต้องให้รู้ความสำคัญของ สาระว่าอันไหนก่อนอันไหนหลังอันไหนอันดับหนึ่งอันไหนอันดับสองอันไหนอันดับสาม แม้แต่การเรียนในมหาวิทยาลัยทางโลกเนี่ยเขาก็จะมีนะวิชาเอกวิชาโท วิชาเลือก เลือกเสรี เขามีอ่ะ วิชาเอกภาษาอังกฤษเขาเรียก major ใช่ไหม เนี่ยวิชารองวิชาโทนี่เขาเรียก minor เนี่ย แล้ววิชาเลือกอ่ะ ภาษาอังกฤษว่าไงก็ไม่รู้
Object option
มีวิชาเลือกบังคับ
Option
เขามีห้าวิชาคุณเลือกได้สามวิชานี่เขาเรียกว่าเลือกบังคับ ให้คุณเลือกในกรอบนี้เท่านั้น ส่วนวิชาเลือกเสรีคุณจะเลือกวิชาไหนก็ได้ที่เปิดสอนในมหาวิทยาลัยเนี่ยเขาเรียกว่าวิชาเลือกเสรี นี่คือหลักการของทางโลกเขา มันก็ไม่ต่างจากทางธรรมเลยทางธรรมเราก็ต้องมีหลักอย่างเงี้ยอันไหนเป็นวิชาเอกอันไหนเป็นวิชาโท อันไหนเป็นวิชาเลือกและวิชาไหนเป็นวิชาที่เลือกเสรี มันมีลำดับของมันอย่างนี้เหมือนการปฏิบัติธรรมก็จะมีลำดับอย่างนี้ถ้าใคร เลือกไม่เป็นมั่วก็จะพายเรือในอ่าง กี่ปีกี่ปีก็จะวนอยู่นี่แหละไม่ไปไหน แย่ที่สุดก็คือ ออกจากวัด ไปที่ชอบที่ชอบ นะ เห็นมาเยอะ คนที่อยู่เนี่ยส่วนน้อย สมณะที่อยู่เนี่ยส่วนน้อย สมณะที่สึกไป มีมากกว่าสมณะที่อยู่ เพราะ ยิ่งคนออกจากวัดไปอ่ะยิ่งมากกว่าคนที่อยู่หลายเท่า นั้น นี่คือการเลือกสาระ ที่ไม่เป็นไปตามลำดับ เลยทำให้การสร้างจิตใจการสร้างวิญญาณเราไม่เป็นไปตามลำดับ สร้างบ้านมันต้องมีเสาเข็ม ถ้าไม่ถึงขั้นจะทำตอกเสาเข็มเขาก็ทำพุตติ้งทำฐานให้มันแข็งแรงใช่ไหมขุดหลุมทำฐานเทป ทำให้มันแข็งแรง เนี่ย เขาก็ขึ้นเสา ขึ้นเสาหลายจุด เห็นไหม อ่าแล้วก็ถึงทำคาน วางพื้นเทพื้นอีกกว่าจะไปถึงหลังคา นะ ปฏิบัติธรรมก็จะต้องเหมือนกันว่ากิจวัตรนี่คือ เสาเข็มคือแกนหลักของการจะอยู่กับ วัดได้การจะอยู่กับบวรได้การจะอยู่กับความดีความงามได้เพราะฉะนั้นกิจวัตรนี่คือแกนหลักถ้าใครไม่ให้ความสำคัญกับกิจวัตร หมายหัวได้เลยว่า จะอยู่ในหมู่กลุ่มได้ยาก ใครไม่ให้ความสำคัญกิจวัตรเนี่ยไปให้ความสำคัญกับกิจการ มากกว่ากิจวัตรไปให้ความสำคัญกับกิจกรรมมากกว่ากิจวัตรอย่างเงี้ย บอกไว้เลยว่า คนนี้จะอยู่วัดได้ยาก เพราะเราไปให้ความสำคัญอันไหนเป็นอันดับหนึ่ง ทั้งจิตใจทั้งวิญญาณ มันก็จะพาร่างกายเนี่ยไปทำอันนั้นมาก ง่ายๆแค่นี้ ปฏิบัติธรรมก็เหมือนกันอย่างเงี้ยนะ อ่าเพราะถ้าเราให้กิจวัตรเรามาอยู่วัดนะ อ้าวเขาพาทำวัดเช้า พอวัดเช้ามันได้ประโยชน์อะไร น้อยๆอย่างน้อยก็คือ ได้ฝึก มีสติในการ นอนมีสติในการตื่น ทำไมถึงตื่นมาแล้วตื่นไม่ได้หาเหตุมันดิพระเจ้าบอกเนี่ยต้องหาเหตุ เหตุมันคืออะไร
กิเลสมันไม่อยากตื่นค่ะหลวงพ่อ
อ่ะกิเลสไม่อยากตื่นเนี่ยส่วนหนึ่ง แต่ก่อนที่จะทำให้กิเลสไม่อยากตื่นมันคืออะไร มันคือนอนดึก นะ ลองนอนแต่วันดูสิลองนอนสักทุ่มหนึ่งนอนลองนอนสักหกโมงดูดิ มันไม่ตื่นให้มันรู้ไปดิ ต่อให้นอนหกโมงแล้วพอเขาตีละครั้งแล้ว เอออันเนี้ยหาเหตุต่อ รายละเอียดเพิ่มเติมไปอีกแต่หลักๆแล้วเนี่ย ฟันหัวได้เลย นอนดึก ทำอะไรนอนดึกทำอะไรทุกวันนี้ง่ายมากเลย ทำอะไร
เล่นโทรศัพท์
เล่นโทรศัพท์ ดูอะไรก็ได้ ถ้าเป็นสมัยก่อนน่ะ อ่า ตมาสมัยก่อนทำอะไร ตอนเป็นนักศึกษานอนดึก
อ่านหนังสือ
อ่านหนังจีนอ่านนิยายใช่ไหม
จ้า
อ่านนิยาย นิยายกำลังภายใน พอจะมาเป็นนิยายกำลังภายในนะ ฟันดาบฟันชงเชงชงเชง แต่ถ้าเป็นผู้หญิงนิยายอะไร
นิยายรัก
นิยายน้ำเน่า
รักค่ะ
นิยายรักนิยายน้ำเน่า
จ้า
ดูละครทีวีน้ำเน่าเงี้ยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เนี่ย
หลวงพ่อคะดูแล้วก็คิดว่าตัวเองเป็นนางเอก
เออ ไม่คิดว่าตัวเองเป็นนางร้ายเลยเนาะ
จ้า
เออตัวเองเป็นนางเอกทั้งนั้นเลยอ่ะเป็นพระเอกเป็นนางเอกทั้งนั้นเลยแหละนะ อุปทานสิ่งใหม่ๆเข้ามาให้ตัวเองอีกดูดิมันเราก็หาเหตุอย่างเงี้ยทำไมมันตื่น มาทำกิจวัตรทำวัดเช้าไม่ได้ แล้วก็ หาเหตุหาผลของมัน แก้เหตุให้ถูกเหตุอย่างเงี้ยทีละเรื่องทีละเรื่องเงี้ยมันก็จะทำให้กิจวัตรเราแข็งแรงมั่นคง
หลวงพ่อตรงมั่นคะกิเลสมันบอกว่านอนต่ออีกนิดนึง
อ่า
พี่แดงนี่น่ารัก
อันนั้นอันนั้นมันสะสมมากๆอ่ะนะถ้าสะสมความขี้เกียจมากๆมันก็จะเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าเราไม่สะสมความขี้เกียจเราแก้เหตุมาทีละจุดทีละจุดแล้วเนี่ย อันนี้ง่ายมากไม่เชื่อถามยายๆดูเลย มียายไหนบ้างไม่ตื่นตีหนึ่งตีสองอยากรู้ นะ
โยมก็ตื่นตีหนึ่งตีสองเหมือนกันค่ะ
ตื่นแล้วนอนหลับต่อไหมล่ะน้อย
นอนไม่หลับ
ตื่นแล้วตาโพงนอนไม่หลับ ถ้านอนแต่วันเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้พระเจ้าท่านพาทำพระเจ้าท่านก็เป็นอย่างนี้ถ้านอนสี่ชั่วโมงถ้าได้นอนนอนเวลาไหนมันก็จะตื่นตามเวลามัน พักผ่อนแค่นี้ร่างกายพักผ่อนแค่นี้มันก็พอแล้ว มันก็จะมีกำหนด นะอ่ะพวกนี้เป็นเรื่องของ เราคือผู้สร้างเหตุทั้งนั้น เราคือผู้สร้างเหตุ อ่ะถ้าตื่นขึ้นมาแล้วทำอะไรสิกมาศกล้าคำฝันท่านก็บอกตื่นขึ้นมาแล้วไม่มีอะไรทำแล้วก็ฟังเทปพ่อท่านแล้วก็เอาหนังสือพ่อท่านขึ้นมาอ่าน อย่างเงี้ยพออ่านแล้ว หนังสือพ่อท่านเทปพ่อท่าน มันก็คือยา อะไร
ยานอนหลับ
ยานอนหลับ <laughs> เดี๋ยวมันก็จะหลับต่อใช่ไหม อ่าเอาสิเอาสิ มันอยากตื่นแล้วก็เอาอย่างนี้แหละ อ่าไม่หลับก็ให้รู้ไปดิใช่ไหม แต่ถ้าแต่ถ้าไม่อ่านหนังสือธรรมะไม่ฟังธรรมธรรมะมันก็จะฟุ้ง ปล่อยให้ตัวเองฟุ้งไปทุกเรื่องทุกราวแล้วก็หลับไปเนี่ย มันกำหนดจิตไม่ได้ มัน การฝึกเจโตสมถะในช่วงกิจวัตรทำวัดเย็นเนี่ยหรือช่วงก่อนนอนฝึกเจโตสมถะบ้างเนี่ยนะ มันจะทำให้เราฝึกควบคุม ใจของเราให้อยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เราต้องการให้มันอยู่ในอำนาจจิตของเรา อย่าคิดเรื่องนี้พอมันคิดไปก็ดึงกลับมาคิดไปดึงกลับมาให้มาอยู่ในอำนาจจิตคือการฝึกอำนาจจิตให้มีความแข็งแรงการฝึกสมถะเนี่ย นะอ่ามันจะฝึกได้มันจะมีประโยชน์มันจะเป็นอุปการะเสริมหนุนทำให้ เราแข็งแรง ถ้าเราไม่แข็งแรงเราจะบังคับตัวเองให้มาทำวัดได้เลย ถ้าไม่ฝึกควบคุมใจให้ตัวเองให้แข็งแรงการฝึกพวกนี้คือการฝึกทำให้จิตใจแข็งแรง
มันนั่งได้แป๊บเดียวค่ะ
เนี่ย
มันนั่งได้แป๊บเดียวแล้วมันก็ฟุ้งไปเรื่องอื่น
นั่นแหละแล้วก็ดึงกลับมา ให้รู้ว่ามันฟุ้งไปพอมันรู้ให้รู้เร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นบางทีฟุ้งไป สังขารจนหมดเรื่องแล้วถึงคิดได้ เพราะฉะนั้นเราก็รู้ให้เร็วขึ้นอย่าเพิ่งให้มันจบเรื่อง รู้ให้เร็วขึ้นเพิ่งเริ่มคิดก็รู้แล้วสกัดมันแล้ว หยุดคิด คิดปั๊บรู้ปั๊บ ถึงขั้นมีพลังฌานเนี่ยหลวงพ่อนุตตโลเนี่ยท่านจะเทศบ่อย ถึงขั้นมีพลังฌานเนี่ยคือ คิดปั๊บรู้ปั๊บเปลี่ยนปั๊บ อยู่ในอำนาจจิตเปลี่ยนได้เลยนี่คือการฝึกจน เก่ง การฝึกจนเก่งท่านเปรียบเทียบถึงขั้น เอากระทะร้อนๆตั้งไฟแล้วกระทะร้อนๆแล้วก็หยดน้ำลงไปในกระทะที่ร้อนๆหนึ่งหยดเป็นไง โอ้น้ำมันก็ฟู่หายเป็นไอเลยอย่างเงี้ย คือ พลังงานฌานที่มันแข็งแรงเนี่ยมันเผาไหม้มันทำความระเหิดได้เลย ระเหยเอาไปได้เลย ใจที่มันฟุ้งรู้ปั๊บเอาพลังไปบีบมันปั๊บ ระเหิดไปต่อหน้าต่อตาเราเลยเราเห็นเห็นเลยนั่นคือกำลัง ผลจากการฝึกฝนตัวเองให้แข็งแรง ก็ฝึกจากกิจวัตรเนี่ยก็ใช้กิจวัตรเนี่ยเป็นตัวฝึก นะพอฟุ้งก็ดึงมา มันบอกยากสองยากก็ตบซ้ายตบขวาฟันศอกฟันเข่าแทงเข่า เตะมันดีเห็นไหม
ค่ะ
เออ ไม่บอกยากสองมากนักบางคนก็ด่าตัวเองเจ็บๆอย่างเงี้ยนะอ่า เนี่ย เนี่ยคือมันฟุ้ง แต่คนที่พอหยุดฟุ้งได้ฉันไม่หาเงินหาทองแล้วฉันไม่อยากร่ำรวยแล้วฉันไม่อยู่วัดนี้ฉันไม่อยากไม่ได้แล้วฉันไม่อยากมีตัวตนแล้วไอ้พวกนี้ก็จะเป็นไง พวกนี้ก็จะหลับ พอจะมาต่อสู้กับความหลับเนี่ยเอาเข็มเอาเนี่ยมาแทงแทงแทงให้มันตื่นนะ หยิกมันทำยันทันสารพัดพระพุทธเจ้าก็สอนไว้สารพัด แก้วิธีแก้ความง่วงอ่ะนะนี่คือ ใจที่เราตั้งจิตที่จะสู้ จิตที่มันตั้งที่จะสู้ มันจะแข็งแรงขึ้นด้วย เรามีเป้าหมายคือจิตเราตั้งที่จะสู้ พลัง พลังมันจะเกิดขึ้นตรงนี้แหละ แพ้แล้วแพ้อีกแพ้แล้วอีกแต่ความแข็งแรงมันจะมีมากขึ้นมากขึ้นขอให้มีจิตที่จะสู้และเอาจริง นะโอ้พระอาจารย์ฝึกเจโตสมถะเนี่ยถึงขั้น เวลาง่วง ง่วง ง่วงง่วงบางคนเนี่ยอาการง่วงหนักจนถึงหัวแทบจะตีพื้นเลย นะ สมณะบางรูปนะ สมณะบางรูปเนี่ย ง่วง ลงข้างหน้าก็แล้วไปข้างก็แล้วหงายหลังก็แล้ว มีนะบางองค์ถึงขั้น ล้มตึ้งในศาลาเลยเสียงเสียงล้มใส่พื้นนี่สนั่นหวั่นไหวแหละ
หงายหลังเหรอคะ
หงายหลัง แล้วเราอ่ะ มันจะเห็นด้วยภูมิปัญญาของเราเองแล้วว่า ฐานเรามันอยู่ตรงไหนยอมรับความจริงของเราไม่ซีเรียสใครจะดูถูกเขาพูดถูกแล้วเราก็แค่นี้แหละ ไม่เห็นต้องโกรธเขาเลยเขาพูดถูกอ่ะ ขี้โมโหอยู่เลยก็ ก็ฉันยังขี้โมโหอยู่อ่ะ ใช่ไหม แต่ต้องปฏิบัติให้ถูกตามฐานตามลำดับของเราแต่ถ้าเขาบอกแล้วก็ยัง ทั้งที่ทำผิดเขาบอกแล้วก็ยังฉันก็มั่นใจของฉันก็นี้ก็ดักดานต่อไปก็แล้วกัน
อ่า
ใช่ไหม
ค่ะ
ถือว่าบอกยากสอนยากแล้วเออเอาเอา กี่ชาติก็คงอยู่อย่างเงี้ยแหละปล่อยไป
ปล่อยให้โง่ต่อไป
เออปล่อยให้โง่ต่อไป เอา โง่ต่อไปหรือจะฉลาดต่อไปก็เลือกเอาเองเนาะเอาสาธุทุกคน